เรามาอยู่กับคลิปสปอยโคลาโบกันอีกแล้ว ตอน สิบโมงเช้าของวันนี้เนี่ย ทางการก็ได้ทำการเฉลยโคลาโบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละสำหรับ สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto วันนี้ผมขอแนะนำเป็นแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยทุกคนฟาร์มเกมได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้น แอป UgPhone เป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวัน ถึงแม้ว่าจะปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้ว ปิดหน้าจอโทรศัพท์ไปแล้ว ตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ได้ สำหรับใครที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้ หรือว่ากลัวแบตเสื่อมแอป UgPhone ตอบโจทย์มากๆ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งแพ็กเกจนี้จะราคาแพงกว่าแพ็กเกจปกติ หนึ่ง เท่า แต่สเปคที่เขาให้มาสูงถึง สาม เท่ากันเลย แพ็ค เอ็ม วี ไอ พี แพงกว่านิดหน่อยแต่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าแน่นอน ใครที่สนใจดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดแอป UgPhone ผ่านลิงก์ใต้ description ใต้คลิปนี้ได้เลย ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center เลย ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า หก ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับ สวัสดีคนทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอซันฟันนี่กับเกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้ เรามาอยู่กับคลิปสปอยโคลาโบกันอีกแล้ว ตอน สิบโมงเช้าของวันนี้เนี่ย ทางการก็ได้ทำการเฉลยโคลาโบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละสำหรับคนดูคนไหนเนี่ยที่ยังไม่ได้เข้าไปดูเนี่ยก็สามารถไปดูกันได้ที่ช่อง YouTube isunfunny ก็ได้เพราะว่าผมได้ทำการโพสต์ไว้ที่ชุมชน หรือใครที่ไม่สะดวกเนี่ยก็ไปดูกันที่เพจ isunfunny ก็ได้ หรือจะไปดูกันที่เพจทางการเกม LINE Rangers ก็ได้เหมือนกัน ซึ่งผมบอกได้เลยว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยเป็นข้อมูลจากตัวเกมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการบิดจากทางไหนเลย และก็มาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาได้ทำการนับถอยหลังมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่สังเกตเห็นได้ชัดเลยในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นในรูปของรูปหลุดโคลาโบที่เขาได้ทำการปล่อยมาตอน สิบโมงเช้าของวันนี้นั่นเอง ซึ่งในวันนี้เนี่ยเขาได้ปล่อยตัว ออกมาแล้วสองตัวคือเจ้าหัวเขียวกับหัวม่วง ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นตัวคู่เก่งหรือเปล่าแต่คลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนิดหน่อยละกันสำหรับโคลาโบเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเป็นโคลาโบเรื่องอะไร เรื่องในวันนี้เนี่ยชื่อไทยเขาชื่อว่าปฏิบัติการลับบ้านโยซากุระนั่นเอง ซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นเรื่องแนวรักตลกสายลับแล้วก็ระทึกขวัญนั่นเองก็เป็นแนวแนวผีนิดหน่อย แล้วก็มีเรื่อง comedy เรื่องรักนิดหน่อย แล้วก็เป็นในเรื่องของสายลับด้วยนั่นเอง ซึ่งก็อย่างที่เคยรู้กันแหละว่ามาจากค่ายเดิมๆเลยค่ายที่เขาเอามา collab ในวันนี้ก็เป็นค่ายของชูเอชะนั่นเองอ่าใครที่เคยติดตามชูเอชะก็คงจะรู้ว่าอนิเมะของเขาเนี่ยมา collab กับเกม LINE Rangers ค่อนข้างที่เยอะมากๆ และถามว่าผมรู้จักเรื่องนี้ไหม ผมกล้าพูดได้เลยว่าผมไม่รู้จักเลย ตั้งแต่ที่ผมเล่นเกมนี้มาแล้วก็ตั้งแต่ที่ผมดูอนิเมะมาเนี่ย ผมไม่เคยรู้จักชื่อเรื่องอ่าโยซากุระแฟมิลี่เลยเอาง่ายๆคือผมไม่รู้เลยยิ่งเป็นชื่อไทยเนี่ยปฏิบัติการลับบ้านโยซากุระเนี่ยอันนี้คือตัดทิ้งไปได้เลยเพราะผมไม่เคยรู้จักเลยเอาง่ายๆคือไม่เคยเข้าหูผมเลยแหละสำหรับอนิเมะเรื่องนี้ ก็อย่างว่าแหละเพราะว่าทุกปีเนี่ยอนิเมะเกม LINE Rangers ที่เข้ามา collab เนี่ยมันจะมีบางรอบที่เราแทบจะไม่รู้จักเลยเพราะเขาเอามาคั่นเป็นบางรอบนั่นเองก็คืออาจจะดังในประเทศเขาแหละแต่ว่าถ้าเป็นในไทยเนี่ยแทบจะใช้คำว่าไม่รู้จักได้เต็มปากเลยอะเอาล่ะคลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์ collabo กันนิดๆหน่อยๆละกันว่า collabo ที่เข้ามา collab ในวันนี้เนี่ยตัวไหนบ้างจะเป็นคู่เก่งแล้วก็เป็นธาตุอะไรสายอะไรนั่นเองเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลหลุดออกมาอีกเราค่อยมาพูดคุยกันอีกทีละกันสำหรับ collabo ในรอบนี้เนี่ยที่จริงผมได้รับคำใบ้มาก่อนหน้านี้แล้วแหละซึ่งเป็นคำใบ้ที่ผมได้ทำการหาเองส่วนหนึ่งแล้วก็ได้มาส่วนหนึ่งซึ่งผมได้มาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือแล้วก็เชื่อถือได้เยอะมากๆเหมือนกันซึ่งข้อมูลที่ผมได้มาก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้พูดไปข้างต้นคลิปก่อนหน้านี้แล้วแหละแต่ว่าผมไม่ได้ทำคลิปแบบ spoil แบบเต็มตัวออกมาเพราะว่าผมอยากจะรอให้มันแน่ชัดก่อนว่ามันจะตรงเป๊ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าเพราะว่ารอบก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยพูดไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วผมก็โดนโถมเยอะมากผมโดนซะผมแบบโอ้โหผมแทบจะเอาหัวมุดดินหนีอะรอบนี้ผมก็เลยเอาให้มันชัวร์ก่อนแล้วค่อยมาพูดกันอีกทีละกันซึ่งในรอบนี้ผมได้รับคำใบ้มาเนี่ยตอนแรกๆเลยก็คือเป็นอนิเมะเรื่องใหม่เลยทีแรกเนี่ยผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่าข้อมูลที่ผมได้มากับที่ผมหามาเนี่ยมันจะแบบตรงเหมือนกันเพราะว่าผมไปดูจาก influ หลายๆช่องเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นเรื่องเก่ากลับมา collab ใหม่แต่ข้อมูลที่ผมดันได้มาเนี่ยมันดันตรงกันข้ามกับที่เขาพูดเลยผมก็เลยคิดว่ามันอาจจะไม่ถูกหรือเปล่าและผมก็ได้มาอีกข้อมูลชุดหนึ่งก็เป็นข้อมูลในเนื้อเรื่องเนี่ยจะมีแมวผมก็เลยจัดทีมที่มีแต่แมวเนี่ยในหน้าต่าง ไอ ดี หลักจัดมาสิบตัวเลยแถมไม่พอ skin ป้อมผมก็จัดเป็นแมวอีกโอ้โหคือที่สุดเลยแหละคือรอบนี้เนี่ยผมได้คำใบ้มาก่อนหน้านี้ประมาณสามวันแต่ผมอ่ะก็ยังไม่มั่นใจหรอกเพราะผมคิดว่ามันอาจจะพลิกล็อกได้เหมือนกันแต่ก็สุดท้ายแล้วก็ลงล็อกเหมือนเดิมเลย ซึ่งทีแรกเนี่ยผมเอาไปตีความหมายเป็นอนิเมะเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นค่อนข้างที่เยอะมากๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มาลงในเรื่องนี้ซึ่งผมเนี่ยกล้าพูดได้เลยว่าผมไม่เคยดูเลยและข้อมูลถามว่ามันตรงไหมมันดันตรงซะงั้นเลยสำหรับอนิเมะในรอบนี้เนี่ยถามว่ามีแมวในเนื้อเรื่องไหมมีแน่นอนเพราะว่าแมวในเนื้อเรื่องตรงนี้เนี่ยจะเป็นแมวดำนั่นเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อน้องอะไรแต่ว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยเขามีแมวดำอยู่ด้วยเอาล่ะเราพูดกันไปประมาณนี้ละกันเดี๋ยวเรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ Ranger Collabo เดือนหน้ากันหน่อยว่าจะมาเป็นตัวอะไรกันบ้างแล้วก็ตัวไหนเนี่ยจะเป็นคู่เก่งแล้วก็เป็นธาตุอะไรสายอะไรนั่นเอง มากันที่อันดับแรกกันก่อนเลยก็คือข้อมูลที่เพิ่งปล่อยมาตอน สิบโมงเช้าของวันนี้เลยก็เป็นเจ้าตัวของหัวเขียวที่ขี่หุ่นยนต์กับเจ้าตัวของหัวม่วงตรงนี้ถามว่าสองตัวนี้เนี่ยเป็นเรนเจอร์ตัวคู่รองหรือเปล่าผมก็พูดได้ไม่เต็มปากแหละว่าอาจจะเป็นคู่เก่งก็ได้หรือว่าคู่รองก็ได้แต่ว่าส่วนตัวผมคิดไว้ว่าน่าจะเป็นคู่รองแน่นอนแหละเพราะว่าดูจากภาพแล้วเนี่ยในเนื้อเรื่องเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นคู่รองแต่ว่าถ้าให้มองอีกมุมมองนึงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นคู่เก่งหนึ่งตัวและผมคิดว่าเจ้าตัวหุ่นยนต์เนี่ยยังไงก็เป็นคู่เก่งอีกหนึ่งตัวแน่นอนเนื่องจากว่าเขาทำมาค่อนข้างที่สวยมากๆแล้วก็การออกแบบดีไซน์เนี่ยถือว่าเหมือนเราย้อนกลับไปในยุคของอีวาเกเลียนเลยถือว่าออกแบบได้สวยงามมากๆและที่สำคัญเลยเนี่ยตัวหลักตัวอื่นที่ยังไม่ได้มาเนี่ยก็มีอีกหลายตัวเลยผมเนี่ยจะอธิบายเป็นรูปลักษณะละกันเดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปให้ดูด้วยว่าเป็นเรนเจอร์ตัวอะไรซึ่งตัวแรกเนี่ยเป็นเจ้าตัวของพระเอกซึ่งพระเอกเนี่ยยืนคู่กับนางเอกเลยแต่ว่ารูปที่เราเอามาเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันก็ได้อะก็ผมจะอธิบายเป็นลักษณะคร่าวๆแล้วกันพระเอกเนี่ยเป็นรูปลักษณะที่เป็นหัวแดงใส่ชุดสูทเป็นนักเรียนแล้วก็ถืออาวุธนิดหน่อยอ่ะก็ประมาณนี้พระเอกในเนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ก็ตามแต่ว่าเท่าที่ผมดูมาเนี่ยก็คือเรนเจอร์ตัวนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างที่โอเคในระดับหนึ่งเลยและถามว่าเรนเจอร์ตัวนี้จะเป็นสายอะไรธาตุอะไรถ้าให้ผมเดานะผมว่ามันก็หนีไม่พ้นสายพลังกับสายว่องไวสองสายนี้เนี่ยก็น่าจะ fix ให้กับตัวพระเอกเลยแหละและถามว่าเป็นธาตุอะไรหัวแดงขนาดนี้โอ้โหคือตั้งแต่ตัวเกมทำมาเนี่ยหัวแดงแบบนี้เนี่ยถามว่าเป็นธาตุไฟไหมผมว่าอาจจะเป็นธาตุไม้ก็ได้หรืออาจจะเป็นธาตุไฟก็ได้หรืออาจจะเป็นธาตุน้ำก็ได้เพราะว่าหัวเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับธาตุเลยแต่ว่าถ้าอิงตามทฤษฎีเนี่ยมันก็อาจจะเป็นธาตุก็ได้แต่ว่าถ้าที่ผมดูเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นธาตุไฟเสมอไปนั่นเองอ่ะผมขอเดาไว้ประมาณนี้กันผมคิดว่าน่าจะเป็นสายพลังไม่ก็ว่องไวแหละ และถามว่าตัวของนางเอกเนี่ยจะมาเป็นตัวคู่เก่งไหมหรืออาจจะเป็นตัวคู่รองไหมสำหรับผมผมคิดว่าน่าจะมาอยู่ในรูปแบบของ skill ไม่ก็อาจจะทำมาเป็นคู่รองเลยเพราะว่าหลายๆโคลาโบเนี่ยเขามักจะทำตัวแบบนี้เนี่ยมาอยู่ในรูปแบบของ skill มากกว่าเพราะว่ามันจะประหยัดเนื้อที่เรนเจอร์โคลาโบนั่นเองอย่างเช่นอยากจะเอามา collab แบบเยอะๆเลยเขาก็จะยัดมาอยู่ในรูปแบบของ skill ไม่ก็เอามาแบบยืนคู่กันเลยนั่นเองอันนี้ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้สูงเหมือนกันเพราะว่าเรนเจอร์ที่จะเข้ามา collab ในเดือนหน้าเนี่ยตัวละครมาค่อนข้างที่เยอะมากๆและตัวที่ผมชอบที่สุดเนี่ยตั้งแต่ที่ผมไปดูปกเรื่องมาเนี่ย ผมชอบอยู่ตัวเดียวก็คือไอ้เจ้าหัวถังสีเนี่ยคือโอ้โหคือ the best เลยผมว่าถ้าตัวนี้มาเนี่ยยังไงก็น่าจะเป็นตัวแจกแหละและถ้ามันไม่ใช่ตัวแจกเนี่ยผมก็จะเปิดให้ได้เพราะมันเท่จริงๆคือมันเป็นตัวที่สวมแบบเหมือนกับถังน้ำหรือถังสีเนี่ยบนบนหัวแถมมันไม่พอเนี่ยวาดเป็นรูปหน้ายิ้มอีกโอ้โหตัวนี้คือถูกใจผมมากๆและผมก็อยากได้จริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำมาเป็นตัวแจกหรือว่าเป็นตัวสุ่มก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีละกันแต่ส่วนตัวผมคิดไว้ว่า อ่าตัวในรอบนี้เนี่ยมันมาเยอะจริงๆก็จะมีบางตัวแหละที่มันอาจจะอยู่ในรูปแบบของ skill นั่นเอง และถามว่าตัวอื่นเนี่ยมีตัวอื่นอีกไหมก็มีอีกก็จะเป็นน้องหัวขาวที่ใส่ที่คาดผมสีฟ้าอันนี้ก็มีเหมือนกันแล้วก็จะมีตัวหัวเหลืองที่ใส่หมวกเหมือนนักสืบแบบนี้ก็มีแล้วก็มีแมวด้วยนั่นเองและตัวร้ายเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นเจ้าตัวของไอ้หน้าหล่อหัวดำหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีละกันเพราะว่าผมก็ไม่เคยดูเรื่องนี้เหมือนกันอะคร่าวๆเนี่ยตัวละครหลักๆก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณ แปดถึงเก้า ตัวกันเลยสำหรับเรื่องเนื้อเรื่องเรื่องนี้ก็ไปรอลุ้นกันอีกทีละกันว่าจะเป็นสายกระทาดอะไรแต่ว่าถ้าให้ผม fix ไว้เนี่ยผมน่าจะ fix เป็นตัวหัวแดงชุดนักเรียนที่เป็นพระเอกกับหัวฟ้าชุดนักเรียนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยที่เป็นนางเอกเนี่ยผมคิดว่าสองตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นคู่เก่งก็ได้หรืออาจจะเป็นคู่เก่งตัวหนึ่งคู่รองตัวหนึ่งก็ได้และตัวที่มาในรอบนี้ที่เขาได้ทำการเฉลยมาเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันสองตัวคือเจ้าตัวหัวเขียวที่อยู่ในหุ่นยนต์กับเจ้าตัวของหัวม่วงเองสองตัวนี้เนี่ยยังไงผมก็คิดว่าน่าจะเป็นคู่เก่งหนึ่งตัวกับคู่รองหนึ่งตัวแหละแต่ดีไม่ดีอาจจะเป็นคู่รองทั้งคู่ก็ได้อันนี้ก็ค่อยมาลุ้นกันอีกทีละกันและถามว่าสายกับธาตุทั้งสองตัวนี้จะเป็นสายอะไรธาตุอะไรดูจากหัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าหัวเขียวเนี่ยน่าจะเป็นว่องไวไม้หรือไม่ก็เป็นไหวพริบไม้เลยเหมือนกันเพราะว่าอยู่ในหุ่นยนต์ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะยืนไกลและผมคิดว่าน่าจะเป็นไหวพริบแหละส่วนตัวผมความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆแหละมันน่าจะเป็นไหวพริบไม้เพราะว่าไหวพริบไม้เนี่ยเพิ่งมาในเกมล่าสุดก็จริงแต่ว่าถามว่ามันเก่งไหมมันก็เก่งแต่มันไม่สุดอะถ้ารอบนี้ทำมาเก่งผมว่ายังไงก็ต้องไหวพริบไม้แน่นอนแหละ และเจ้าตัวของหัวม่วงเนี่ยตั้งแต่ที่ผมเห็นเกมปล่อยออกมาค่อนข้างที่นานเนี่ย ตั้งแต่ที่ผมเล่นเกมนี้มาอย่างยาวนานเนี่ยหัวม่วงๆแบบนี้เนี่ยถ้าไม่ธาตุไม้ก็ธาตุน้ำสองธาตุนี้เนี่ยผมน่าจะ fix ไว้เลยแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นสายว่องไวหรือว่าสายไหวพริบเพราะว่าตัวน้องเขาเนี่ยดูค่อนข้างที่เปราะบางมากๆเลยและผมก็คิดไว้ว่าถ้าไม่ใช่สายไหวพริบก็น่าจะเป็นสายว่องไวประมาณนี้เลย ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเอาตัวอื่นๆเข้ามาแทรกใน skill หรือว่าเอามาเป็นบอสหรือจะเป็นตัวแจกอันนี้ก็ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าถ้าให้ผมเดาเนี่ยผมคิดว่าเจ้าตัวถังสีเนี่ยยังไงก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นตัวแจกสูงหรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวชั่วร้ายอย่างตัวหัวดำก็ได้ที่อาจจะมาเป็นตัวแจกอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีละกันและที่สำคัญเลยเกียร์โคลาโบเดือนหน้าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นเกียร์ธาตุแสงใช่ไหมล่ะแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดต่างไปเลยก็คือมีโอกาสที่จะเป็นแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นมืด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เนื่องจากอะไรทำไมผมถึงพูดแบบนี้หลักๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ปีก่อนหน้านี้แล้วแผนตัวเกมเนี่ยเปลี่ยนค่อนข้างที่เยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบการนำแสงมืดกลับมาขายใหม่การนำเกียร์กลับมาขายใหม่หรืออาจจะเป็นตัวอื่นๆกลับมาขายใหม่เนี่ยแผนเขาเปลี่ยนเยอะมากๆและที่สำคัญเลยเกียร์ที่เขาบอกว่าไม่นำกลับมาแล้วเนี่ยสุดท้ายเขาก็กลับคำแล้วก็นำมาขายใหม่อีกครั้งนั่นเอง ถ้ายกตัวอย่างก็อย่างเช่นดาบราชาจระเข้ที่เขาบอกว่าเขาจะไม่นำกลับมาขายแล้วเพราะว่ามันเป็นเกียร์ที่โกงมากๆแต่สุดท้ายแล้วเขาก็กลืนน้ำลายตัวเองแล้วก็เอามาขายอีกรอบนั่นเองอ่ะที่สำคัญเลยเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าทางเกมเนี่ยเขาได้เปลี่ยนทีมงานผู้พัฒนาใหม่หรือเปล่าเพราะว่าแผนตัวเกมเนี่ยเปลี่ยนใหม่ยกเซตหมดเลยตัว เอ็น เอฟ ที ที่จากที่เคยมาแบบปกติก็เปลี่ยนแสงมืดที่มาแบบแสงทีมืดทีนึงอันนี้ก็เปลี่ยนใหม่เลยอาจจะมาเป็นมืดสองทีติดก็ได้แสงสองทีติดก็ได้คือเขาเปลี่ยนใหม่หมดเลยและที่สำคัญเลย เอ็น เอฟ ที ตอนนี้หายไปแล้วและด่านอื่นๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้กำหนดมาว่าเดือนนี้จะต้องมาเป็นด่านตรงนี้นะเขาวงกตนะเป็น guild raid collabo นะเขาไม่ fix เลยรอบนี้คือเขาเอามาแบบสเปะสปะเลยคืออยากยัดอีเวนต์ไหนเข้ามาเนี่ยเขายัดมาหมดเลยและที่สำคัญไปมากกว่านั้นคืออีเวนต์หลังจากนี้เนี่ยแทบจะไม่ตรงกันแล้วแต่ที่ตรงกันก็คือ collabo จะมาเดือนเว้นเดือนนั่นเองอันนี้ก็เป็นข้อมูลชุดใหม่แล้วกันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะทำแบบนี้อีกนานหรือเปล่าเพราะว่าตัวเกมเนี่ยก็มีการพัฒนาไปเรื่อยๆเหมือนกันส่วนตัวผมคิดว่าถ้าข้อมูลมันอาจจะเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมว่ามันไม่มีปัญหาหรอกแต่ที่มีปัญหาหลักๆก็คือเราอาจจะคาดการณ์อนาคตไม่ได้แล้วนับต่อจากนี้คือเราอาจจะวางแผนเก็บ ruby แล้วก็เก็บตั๋วกาชากันลำบากมากยิ่งขึ้นนั่นเองเพราะว่า Ranger ตัวไหนเนี่ยที่เขาคิดว่าอยากจะขายเนี่ยเดี๋ยวเขาก็มาขายเองส่วนตัวผมคิดว่าอ่าถ้ามีงบเนี่ยก็จัดไปเลยคือช่วงนี้เนี่ยคือแพ็กเกจมันมาขายเยอะมากๆและที่สำคัญเลยเนี่ยเขาไม่ได้ fix แบบแผนตัวเกมเดิมแล้วแหละเขาเปลี่ยนแผนใหม่แล้วก็อาจจะมีแพ็คอื่นๆเข้ามาในช่วงเทศกาลแบบนี้บ้างอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันอีกทีละกันแต่ส่วนตัวผมคิดว่าใครที่อยากจะได้แพ็กเกจไหนในราคาที่ถูกเนี่ยผมก็แนะนำว่าไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่าเจ็ดปีทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่อยากจะได้แพ็กเกจไหนเป็นกรณีพิเศษหรือว่าอยากจะได้แพ็กเกจไหนก็อย่าลืมแคปรูปเข้าไปสอบถามกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลย หรือใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone หรือแอป แอล ดี Cloud อยากจะได้แพ็กเกจรายวันหรือว่าแพ็กเกจรายเดือนในราคาสุดคุ้มผมก็แนะนำว่าไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็มา spoil collabo กันคร่าวๆประมาณนี้กันเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอื่นๆอัปเดตมาเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตแบบรวดเร็วให้คนดูได้ดูกันเลยละกันสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไว้ประมาณนี้กันสำหรับใครที่คิดต่างยังไงหรือว่าคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ